บ่กัดนะ
เดี๋ยวมันก็กัด
บ่กัดเลยเนาะเอาไว้ให้ผัวกัด
อืม อืม
ผัวเขา
มันหัว
อย่าว่าวันนั้นคอยดอกมาดิ <laughs> ยันไอ้ ยันแล้วแฉก็เลยเว้าไปก่อน บ่ให้เราเว้าสบายดีมื้อนี้ก็สิมาตำมาหุ่งเนาะ บ่แม่นมาตำดอกมาคูด
เบิ่งท่านาง
บ่ได้พอกันดน
เบิ่งท่านาง
มี FC ถามหาอยู่
ป้าผู้สาวอีหยังหน้าคือก่าวตีนคือดำแท้
เบิ่งคนแหนม
อะไรวะ หน้าแม่นค่อยคอแม่นไผ่ <laughs> หน้า อย่างวะเพลงอย่างโป๊ะหน้าขาวแต่คอแล่บ่
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โอ้หมอลำมาเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหมอลำมาแล้ว
หน้าขาวคอแล่บ่เคยได้ยินบ่
อันมันเฮ็ดกางเกงเป้าแตกหลายตัวแล้วได้เนี่ยจากซ้ำใดเอามันจกให้เอื้อยเบิ่งเมื่อกี้นี่กูหัวจะเจ็บท้องเจ็บไส้
นั่นเพื่อนั่งพันหญ้า
มัน บ่แม่นอันนั้นเด้บ่แม่นซีกธรรมดาได้ล่ะซีก
โอ้ยยังผู้สาวลาว
เอานั่งพัดหญ้าพัดหยังมันกัน้
เออเด มาแล้วหมอลำ
โอ้ย
หมอลำหมอลำ
คนดังตัวนี้
ผู้สาวลาวนี่มักหลายนี่ปูมักหลายนี่ผู้สาว
เมามาแต่ใส่เนาะ
โอ้มาแต่ทางไหนเนาะบาทนี้
ส่วนเพิ่นตั้งแต่มื้อเช้านี้ก็เลยตามกินเอง
บ่มีโลด
พอดีตาม <laughs> กำลังสิกินกำลังกินเพิ่นมาเลยตำใหม่
มันบ่มีโลดมื้อเช้านี่
อืม
ยาสิ
ยาสิทธิ์ยังบ่ทันกินซ้ำยาสิทธิ์เพิ่นว่า กำตัน มื้อนี้มาครบทีมเนาะพี่น้อง สะอุ่มแล้วก็พี่ฟ้า
น้ำตาลบ่มีเนาะ
ดีน้ำตาล เด้ๆในถุงมันดิ เบิ่งเครื่องโคหลังสวนว่ากะหกหก <laughs> เอาจับๆเด้อ หมักถั่วก็มี หมักถั่วปลูกตั้งแต่พุ่นละได้จักเดือนแล้วนี่ แม่นได้5 เดือนแล้วบ่ยังได้กินอยู่
ถ้าหดน้ำดูมันก็ได้เก็บ
แม่น
อ๋อเสียบหน้า
รดน้ำตลอดเด้
เออสุดหน้าค่ะ
แซ่บ
มันถึกที่เมื่อกี้
อืม
แห้งถึกน้ำมันหมู
น้ำมันหมูกระเด็นใส่หน้าเพิ่นมา <laughs> ไปทอดแนวใดให้มันกระเด็นเฮาก็เวลาเฮาทอดหยังเฮาก็ย้านอยู่เดะมันกระเด็นใส่นะ
แห้งระวังแห้งโดน
เออ ของมันคือเสา ตำบักหุ่งเบิ่ง เสร็จแล้วมะฮุ่งเฮือม
บ่ มีเส้นหมี่เนาะ
มีตัวเบิดแล้วบ่ เส้นหมี่
บ่ได้ไปซื้อร้านอันนั้นเนาะ
เอ้ยตำบักหุ่งรอบสอง
ร้านอันนั้นไหมร้านประมลไหมให้เพิ่นลวกให้พร้อม
รอบสองรอบสอง
แม่นี้จะเสร็จแล้ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปเอาติละ
ให้อุ่มไปซื้อไปไปไปเร็ว
สวัสดีครับ
ให้อุ่มไปซื้อไป
เออเพิ่นทรงผมนะฮ
เออส่งผมมา
ทรงผมมันนั้นบ่นี่ นักเรียนบ่นี่นะฮะ
นี่คันจีเฮ็ด
แน
เอาจานมา
่กินแล้วกินแล้วตำมะฮุงมาเด้อพี่น้องเด้
หิว
คันจีแกงหน่อไม้
อ
จานอะ
ตำมะฮุงเนี่ย
ไผว่าสิเอาลูกบัดนี้บ้านน้ำพ่อมันกับป่านพ่อมันสิเอาได้ลูก
เอาตัวนี้ด้วยเหรอ
แน่
เอาไหมอ่ะ
จมอย่างละบัดนี้
จักมัน
<laughs>
เอา ต้องเก็บตรงไหน
บัดถามแล้วบัดเว้าให้ฟังบัดบ่ฟังในบัดนี้นะ
ขึ้นไปนั่งกินข้างบนอ่ะ
เอากินเลยเด้อนี่คอยกินไปละจานหนึงผู้เดียว
เอาออกเออ
พอดี
ขึ้นมานั่ง
<laughs> สมเพิ่นมา กำลังสิมืด
ใส่น้ำตาลน้ำมันเนี่ย
นะเป็นตำหุ่งเลย
หรือยัง
น้ำหวานมะหุ่ง
หวานบ่
เพราะมะฮุงมันก็สุกอยู่แล้วมันก็เลยหวานนะ
อะไร อันนี้หวานซ้ำนี้ได้เจออีซิน
อืม
จะเหนียว มันไปตำให้กูกินก็
บ่ปกติเฮาก็บ่ค่อยกินหวานปานใดเดะแต่เดี๋ยวนี้หันติดหวานละ
แม่นเอ้ยคือกันติดหวานขาดบ่ได้
อ้อ ขาดบ่ได้เลย
ชีวิตขาดหวาน
<laughs> ชีวิตขาดหวานว่าซ่าน
เอา กินตำมะหุ่งกับน้องมันนะ ที่สอนเด้อ
มันโหเว้ย
ก็เดี๋ยวว่าสิเว้าพื้นค่อยก็หยุดไว้ก่อน
มันสิเบรกได้กูไว้ไง กินตำมะหุ่งกับอีซินนี่ จะถามซินน้ำตาลเบิดยัง เขายังว่าบ่หวานมันตอบ
อืม
กูจะถามว่าน้ำตาลเบิดยัง
ไม่ยากก็บ่ได้ซื้อมาไว้ด้วยน้ำตาลเราบ่กินไง
อ๋อแม่มึงอ่ะขอคนมีความหักความหวานเนาะ
โอ้ยเราเป็นโรคเบาหวานโมห้าม
อืม
กระทั่ง เวลาเขาห้องโคนหวานหลายมันเต็มหัว
ผักกับกะ นี่ยอดอันนะ ยังขึ้นมาหั่นล่ะอุ้ม ยอดอันมังอึแน่
นะ อยู่เฮือนเขาบ่มีข้าวกินว่าอุลาอุ้ม
เออ โนดโนดผักทองแหมโนดมังอึนะเอามากินกับตำมะฮุงนะแซ่บแซ่บเด้
เขามากิน สองคนนะ มันตั้งใจมากินเลย แต่มันตั้งใจกิน
ฮะ
เอาว่าอยู่มาซอยมาซอยพี่หลาบ่ได้มาซอยแล้ว มาเป็นภาระตื้มเอาบักหลามาสิซอยปลาหลาเอออย่างห่อดอกไม้จ้าง มาเป็นภาระตื้ม
นะ เขาจะไปแจกเบิดแล้วค่ะดอกไม้ค่ะมื้อนี้วันพระค่ะไม้อย่างค่ะ
มื้ออื่นวะมื้ออื่นวันพระเอาให้แต่มื้อวานนี่
วันผ่าบ่มื้อนี้ มื้ออื่น
เขาจนเฮ็ดแล้วล่ะค่ะเขามาอย่างนี้
แน่
เขามากิน
<laughs> มากินว่าซั่นจุนี่
อย่างเนี้ย เนาะมาอื้อมาเนี้ย
นัดกันตั้งแต่โดน
หมวยมัน
โนดมัน โนดมังอื้อเอามากินแซ่บเด้อค่อยนะมักมัก
มือบักอือขนาดบ่ฮู้วะ
เขาอื้อบ้านคนเขาเอิ้นว่าไอ้
หมอย
โนดโนดเขาเรียกว่าโนดมัน โนดมังอื้อ
เดี๋ยว
บอกว่ามึงก็กูอยู่แล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาสิติดลิขสิทธิ์ฉบับ บ่บ้านเขาเอิ้นว่า
เอาอีกละ
อีหยังวะ
เออยัง
อีหยังวะ ยอดบ่หรือมือ
กำยังว่ามือบักอือ
กะโนดมันบ่แม่นอันนั้นนะ
อาจารย์คือว่าหมอยอย่างนี้นี่
เอากูแม่นบ่นอแต่งหน้าบ่ได้กูสงสัยอ้อยกูอะ
แต่งหน้าว่ามื้อนี้สิแปลกๆว่าซั่น
เพิ่นเขียนคิ้วทาตาปัดมัคคารา
ก็หัวมือ
เออ
ตาลิ
นี้สิมาสวนเนาะ
เออสิมา
กันนี่นะอันนี้ก็อัดกล้องก็ให้งามเนี่ยจะเครือจักใดบูยามงามๆเลยคือบ่ถ่ายจะเครือยามคือ ไก่ว่าแหละ
ตั้งแต่ท้องจนคลอดเบิ่งลูกมันเฮ็ดโคโลอยู่พุ่น
เอ้า
สุดหล่ออะ
ผู้ใดก็ว่าเป็นอย่างค่อยคือบ่อยบ่เต้นบ่อย่างแม่รถแห่
อืม
อุ้ยมันเมื่อยแม่มัน คันมีผู้เอาลูกเอาหยังให้ยังว่าบ่ห่วงเนาะลูกมันใหญ่เลยแม่นบ่
อืม อืม
สิเต้นซำไหนก็เต้นบัดนี้ ลูกก็ยังน้อยๆอยู่บัดนี้สิเอาแฮงใส่เต้นคันเต้นเบิดแฮงก็กลับมาก็เอาลูกอีกบัดนี้
อืม
เออโอเค
ตุบตับ ตับตุบ
เอาต่อจะว่าลูกค่อยซื้ออย่างนะพี่ฟ้าตุบตับแม่ไผ่พาจะห่วง
เครียดได แต่แบบแฮงคนฮู้จักแฮงหยังแบบนี้แบบ คือมือคือคู่เพิ่นกันแบบโคเพิ่นจักบัดนี้คันเออรู้เพิ่นตุบตับเพิ่นสิเครียด
มันไผ่พาเจ้าห้องแม่มึงตัว
แล้ว
ค่อยตั้งซื้อลูกค่อยซื้อกันเพิ่นว่า
ซื้อกันบ่อืม
แม่นกันแต่ว่าอุ๊ย ก็ฮู้อยู่คนบ้านกล้วยเพิ่นมักตั้งชื่อให้ลูกให้หลานแปลกๆเนาะ เพิ่นบอกเออชื่อนี้แล้วมันแข็งแรงดีเพิ่นว่า
ซื้อ มันแข็งแหง
อืม
มันขึ้นอยู่กับซื้อมันแข็งแหง
แม่นไม่เห็นบ่มันบ่เจ็บบ่ไข้บ่หยังเลยนะ
บ่เจ็บบ่ไข้มันดื้อซ้ำเบิ่งในหน้าใหญ่ออกใหญ่ออก
อืม
ตกที่นอนบ่ต่ำกว่า10เทื่อแล้ว
บ่ ให้ตุบตับจากใดพ่อกับแม่มันตุบตับตุบตับกันอยู่
เมื่อวาน หาแนวแต่ สิมาเว้าให้ค่อยโอ้ยอันนี้ก็ได้หาแนวแต่สิแส
เอาเบิ่งแต่ติ
เอาขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ
ไอ้ต่อเจ้าสิเหตุการณ์บ้านหรือเจ้าสินวดให้ข่อยได้เมื่อแม่มันก็ตุบตับตุบตับอยู่บ่เราก็ตุบตับละว่าเนาะ
นั่นน่ะ
เฮ้ยนะ
มักจะได้รู้เพิ่นก็ได้ แน่นอนตุบตับ
งั้นบ่
แม่นบ่ อีแม่ก็ตุบตับตุบตับอยู่บ่เสาเนาะ
อืม เขียวออกได้สองเล่มนะทั้งลุมน่ะ
ดีแม่นบ่กัดหัวนมแม่มันฮะ
บ่กัดนะ
เดี๋ยวมันก็กัด
บ่กัดเลยเนาะเอาไว้ให้ผัวกัด
อืม อืม
ผัวเขา
มึงหัว
อย่าว่าบ่ทันข่อยดอกบัดนี้ ยันไอ้ ยันแล้วแฉก็เลยเว้าไปก่อน
อืม
บ่ให้เราเว้าทันเห็นบ่
ให้มันได้ใจสุดซะ
ให้ซาใจในจักบาทหนึง เอายันเราเว้าว่า
มันปล่อยน้ำเข้านาน้อยหลายโพด
ยันไหนจังนั้นแล้วก็บอกว่ามันผัวมันบ่กัดข่อยก็เลยบอกเราไปก่อนผัวบ่กัดแต่ผัวเขากัด
ฟังเอาเด้อโตเอ้ย
จึกใจเพิ่นว่าซั่น
มึงก็ฟังแต่เลี้ยงไก่ตีอยู่หั่นล่ะ
ไม่ตื่นมากับน้ำไก่ตีด้วยนะ
เห็นบ่เมียมึงว่าเมียมึงน้อยใจแล้วนี่ อาบน้ำให้แต่ไก่ตีมึงก็อาบน้ำให้เมียมึงแน่
ความสัมพันธ์เหือนห่างเด้อความสัมพันธ์เหือนห่างเดี๋ยวนี้เดือนละเทื่อเนาะ
มาเจอ บอกว่า บอกว่ากันเดินมาเจอสองคนนี้นะแบบว่าบ่สุภาพปานใดนะทุกคน
มันเป็นสไตล์
แต่มันก็เป็นสไตล์มันกัดกันอยู่
เออ สองคนนี้ว่าบ่สุภาพเด้อ
อีหลีได้ ตั้งแต่ฮู้จักกับอีอุ่มมา สิเว้านำเรียบเว้านำกันเทื่อแบบเทื่อสองเทื่อเนาะทำอิฐเนาะแบบก็แบบเขาก็แบบบ่ผ่านนี้เออ
มาแรกๆแบบ บ่ได้ว่าต้องกันสองคำเท่านั้นแหละป่าเลขแปดไปต้องกันเลย
เรียกแฟนผู้ใดก็เว้าได้อีอุ่มก็บ่กล้าเว้าได้เพิ่นก็นั่งยิก เพิ่นทองเด้อันนี้ก็ถามเด้ถามตั้งแต่มือมันมาขนเฟืองแล้ว
เออ
มันหยิบน้ำมาให้บ่หยิบหยังมาให้มื้อนะหยิบน้ำได้เนาะ
น้ำ
เออเพราะวันนี้อยากน้ำ
รถ
จอกทุกคน
ยังคือชื่อเหงาแหงเนาะพี่ฟ้าเนาะ
เบิงเบิง อยู่ดีขนาด
ช่วงนี้ขาดความอบอุ่น
คนน้อยอยู่ดีขนาดดอ
มึงฟังแม่มันป่วยแล้วบ่
สู โอ้อยากนอนบ่เนี่ย
เบิ่งเห็บเด้อแต่ต่ำบ่หุ่งยังมีเห็บ <laughs> กูก็เงย แต่บ่หุ่งมีเห็บเต็มงงอยู่ อีหยังเนี่ย เพชรที่สายมันเต็ม
มันเฮ็บหลายเด้ออยู่นี่นะ
มันอันน้องไม่กินไม่ได้ลูกแสดงว่าคนบ่อยู่บ่ค่อยกวดกูย่านเห็บเข้าหูบ่แม่นหยังใด นี่กูย่านมันขึ้นมานอนอยู่นี่ล่ะ
ก็กวาดอยู่เบิ่งหมาติดา
เนาะ
มันคนบ่อยู่นะ
ว้าวไม่หยัง
มันต่อ
เอาเล็บกัดแก้วดังกวัก อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยว่าเอาเล็บเกาะแก้วดังกวักมาถึง อุ้ยบักน้อยๆนี่ก็ขาดความอบอุ่นบ่จักเนี่ย
มันเฮ็ดหยังสู มันเฮ็ดหยังนี่
เอามืองัดเล็บ
เออ
ดังแก๊กมาหนึ่ง
บ่เอามืองัดแค้วแหม
เออเอามืองัดเล็บ
เอามืองัดแค้วตัวเองนะ
โอ้ยแม่มึงอุ้ย
เบิ่งมันหัว
แม่มันแต่น้อยๆมากอมมือ
ลูกเป็นหัวแม่มากอม
บอแม่มันแต่น้อยๆก็มักอมมือเด้
แม่นบ่
กำลังสิบาทจากสิเอ้ยเจ้าดีเนาะ
แม่นบ
คิด่ไก่
นี่แหละบ่ได้พอกันโดนกันแนวนี้แหละ
แม่นบ่
แม่นเลยเนาะ
ขนาดผัวยังไล่ออกจากเฮือน ไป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  พาเอากันเอาไปเล่นในไปพี่ฟ้าไปเพิ่นว่าดิไปออกเฮือนในไปเพิ่นว่าโอ้คิดในใจเหมือนมึงรอท่าโอกาสนี้มา เหมือนมึงนั่งท่าว่าผู้ใดที่มาชวนเมียออกเฮือนเนาะอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ไก่ว่าแหละ โอ๊ยขัดว่าว่าสิไปหันไปนี่พาไปรีเงิน
ต่อกันตาต่อขนตาบ่
ไอ้พี่หลาเฮือนอย่างนี้ เฮ็ดเองต่อเองติดเอง
ต่อติดโอ้ติดเอา
เนี่ย
เห็นบ่
ติดพาวๆวันนี้ลูกก็ให้
ใส่ ติดไปเอาอย่างติดมันมีกาวบ่
มีกล่าวให้
บัดเวลาเอาออกได้บ่เนี่ย
คอยซื้อมา เวลาจะเอาก็ดึงออกเลยบ่ได้เจ็บบ่ได้อย่างเลย
บ่
ไอ้คอยซื้อมาโอ้ยได้เป็นปีแล้วมั้งยังใช้บ่เบิดอยู่เคยซื้อมาใน
ติดไปซื้อมันนั่นน่ะจับอยู่ได้อยากได้อยู่
ช็อป ช็อป ช้อปปิ้งใน
แต่ว่า
โอ้ยคอยซื้อมาเท่าไหร่
เราบ่ค่อยได้ไปใส่
40 บาท50 บาทใช้บักโดน ตาเต็มอยู่แล้วมันก็ทนเลย ขี่รถขี่อย่างก็บ่ได้ออกเลย
อืม
เว้ยติดบ่ได้ดอกขนตาเอื้อมันยาวอยู่เคยติดเท่านึงละ
ที่แล้วมันกระตา
ขนตา ขนตากูผัดยาวกว่าขนตาโป่มมันซ้ำกันนะมันแนมซ้ำกัน
อืม
มันมียาวกว่านี้อีกไง
อันนี้ผัดบ่ยาวขนตาผัดสั้นมันก็ติดได้
บ่คันเฮาติดทั้งลุมเลยทั้งเชิง ติดทางใต้
ติดทาง
คัน
ติดทางใต้
ไตติดง่ายๆ
อื
ตะกี้ข้อยบ่ฮู้ข้อยก็ติดทางเครื่องแล้วมันเอ้ามันเห็นกาวแม่นบ่ความจริงมันเฮาก็แค่อันนี้ตาขึ้นมาสิเฮา
ม
ปืนตาแล้วเขาก็ติดใส่ทางลุ่มทางลุ่มทางลุ่มมันค่อยบ่เห็น
ก็ติดใส่ แป๊บเดียวนึงแปะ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 ใส่แล้วก็แล้วค่อยแบบ
มันเป็นเส้นๆก็
เอาอย่าไปนะแม่ละนี่นะ
แม่น แต่ว่าของข้อย
แต่อย่าเอาขนตาที่แบบเป็นลวดยาวๆเลยได้บ่งาม
แบบใด
ต้องเอาแนวเป็นเส้นๆจับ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 
บ่ ของข้อยมันบ่ได้มีกาวในตัวเด้คืออีจันของอีจันนะมันมีกาวในตัวคือ เอาแนบครีมออกมาแต่กล่องก็คือติดใส่เลยแบบอีจันแต่ของข้อยมันแปะต้องไปแปะกาวไหมมันมีกล่องกาวของมัน
อืม
มาเว่าเรื่องขนตาบัดนี้ ว่าสิเสริมสวย
พูดเบิ้งคนตาลูกกูในสูบอกยาวๆ
ซื้อมันก็จักสิไปใส่น้องทำบ่ได้ไปใส่มีแต่แต่ละมือค่ะ
แต่งตัวไปเฮ็ดสวน
แต่งตัวมาเฮ็ดสวย
แต่งตัวนอนตีนี่ทาง อย่าว่าแต่เฮ็ดสวนเด้อ
แต่งตัวตากแดดมันแห้งสิบ่
อันนี้แต่งตัวโกยทาน
มา
แต่งตัวไปทางนี้แกแต่งตัวเอาลูกแต่งตัวอยู่เฮือน
ก็ตัดมาพี่
ให้ FC ว่าดู
ไปตลาดมื้อนี้ก็อยากซื้อยายอัน
เอ๊ะหน้าคือกันกับแม่อยู่บ่
เมื่อวานนี่อัน
ติ๊กขนตานะ
เนี่ยหน้ามา
มื้อนั้นที่ว่าเขาไปตลาดเขาก็พี่ก็อยาก
เนี่ยหน้ามา
พี่ก็ตั้งใจแน่แหละแต่เขาบ่ได้อยากได้ซื้อของดอกแต่เขาอยากเข้าไปเบิ่งหั่นนะเขาบ่มีเงินนะเขาอยากไปเบิ่ง
หน้าเหมือนกันกับแม่บ่
น่าคือกันเนาะ
หน้าแม่มันหน้ามึน
ให้ FC ว่าดิเหมือนแม่บ่หึ
ไม่เหมือนเลย
จะเหมือนใครวะเนี่ยเหมือนพ่อก็ไม่เหมือนลูกใครวะเอลูกใครวะ ฮะ
เห็นบ่
ฮะ
หึ
ให้ฟังฮะ
มือแล้วคนหนึ่ง ยังอยู่คู่หนึ่งเนี่ยสองแม่ลูกนี่วะเอ้ยเกลือป่านี่นะนี่ สิพาเพื่อนเกลือป่าก่อน
กระดาษคือฟ้าเรื่องนี้
เกลือป่าเร็ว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 
คือพอเอาแหน่มาใส่นี่แหน่มาใส่
แหน่หมดละแหน่มันบ่มีสินั้นบ่นี่ บ่ มันสิบ่อึกบ่นี่หึ
หัวเสียว
เดี๋ยว
นั้นตก
มายืนนี่ก็ได้มันบ่ตกดอก เดี๋ยวค่อยสิขึ้นไปทางนี้ สิเกลือปลาให้เบิ่ง มื้อนี้เกลือแล้วมื้อเช้ายัง มื้อแรง เกลือเช้าแรง
ค่อยเสียวด้วยค่อยย้านในที่หลาค่อยสูย้านความสูง
มันบ่เป็นหยัง บ่มันบ่เป็นหยังดอก
อู้เบิ่งไหมนี่ตาสิผุสิพัง
<laughs> บ่มันบ่เป็นหยังโอ้ย
โอ้ย
มันแข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าบอนนี้หันมันหักละขางมันอะหักละ เอ้ยมาเกลือปลาเกลือปลาเร็วๆ
ย้านเลย
เกลือปลาเร็วๆนี่มีอาหารป่านี่ มาเบิ่งเด้อ
บ่ฮักแท้นะพี่ล่ะ
บ่ อู้นี่นี่
ใช่
นี่
ว่านมาทางนี้เลยจะเห็นว่านทางนี้
อ้า เอ้ยคุณนะพี่น้อง ปลาเลี้ยงอุ้ยขยะเบิ่ง
มักแล้วเสียงน้ำอยากอาบน้ำจริง
นะ ถุงยางมาแต่ใส่อันนี้ บ่ได้คิดขึ้นบ่ได้เอาออกมา
ป่าอหย่างสีทองทองนี่ปลานิ่นทองดิ
ปลา บ่แม่นแม่นบ่ มันมีปลานิลไดปลานิลแล้วก็ปลาดุกอยู่นี่นะ ส่วนหลายก็จะมีปลานิล ส่วนหลายกับปลานิลปลานิลหลาย อ้ายเบิ่งนะ
เราได้ ดูดซะ
หลายได้นี่
เราได้ดูดซะจะเชื่ออยู่บ่นี่หรือบ่เคยดูดตั้งแต่เจ้ามา
บ่เคย
อ้าวเราเลี้ยงจังไดคะคือบ่ดูดซะคือบ่เคยขายบ่
บ่เคยขายเด้
หรือเราพวงแต่เลี้ยง
หากกะเลี้ยงนี่ติตอนเฮามานี่
อ๋อ
บ่ว่าแต่
โอ้ยคันป่าหลายแบบนี้บ่ดูดซะกันได้เนาะเอาแห่ตึกกันได้เนาะ
ตะกี้เราเลี้ยงบ่บุเฮาก็บ่ฮู้ อ้ยะเกิดป่าบ่ เกือบป่าบ่บางนะพี่น้อง้ป้า
โอ ตัวจมเด้บักหล่าเอ้ย
ผู้ ป้าผู้นะ
โอ้เสียงมึงไง สะอ่อนเด้
แม่น2-3,000 โตเพราะว่าอยู่นี่ นกมันมากินนะตอนเช้านะนกอีหยังบุนกหวนปากแหลมๆฮะ
มากินป่านี่
เออ มันดำลงเลยมันกินป่านะ ตะกี้นะบักหลายๆเด้
บ่แม่นกานะ บ่แม่นกาวะ
บ่
นกไอ้หางมันคือไก่เห็นบ่
แม่น เออนี่นะเบิ่งพี่น้อง
โอ้นกอันนั้นดิที่หางมันยาวๆคล้ายๆไก่ป่าน่ะนะ
แม่นนกเป็นหยังบุบ่ฮู้
ตอนแรกก็เห็นก็จะคิดว่าไก่
หนองแคมสวน
โอ้ยเมื่อยเด้
ริมสวน
อ้าบ่ไหวแล้ว ลอยแขน
บ่ไหวแล้วอะบ่ไหวแล้ว
ลอยแขนเจ้าอุ้มเจ้าบ่ลอยวะ
โอ้ยอุ้มแป๊บเดียวค่อยยังตัวน้อยเนาะ <laughs> ค่อยยังตัวน้อย ค่ำแล้ว
อืม
จะเอสิได้กลับบ้านแล้วเสมอส่งสอง้
จะได้กลับแล ว กลับไปกินข้าวอาบน้ำเลยเด้อวันที่
แม่ลูกกัน <laughs> เอาบายบายเด้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
เออ
กลับไปกินข้าวอาบน้ำก่อนบอกเลย
ฟีฟ้าเมอปะตอนมา มาน้ำกันวันนี้เมอปะกัน
ว่าจะเจ็บคอ
เอาบายบายขอกลับบ้านก่อนเด้อนะเดี๋ยว
บายจมูก
สำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องมาส่งกันอุ่มก่อน
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บา
น่ะ
ยนะ
ไม่จักบายเลย
โอเค